ครับ
ส่วนที่โรงเรียนวัดราชบพิตรนะคะแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพกลุ่มจิตอาสาภาคเอกชนนำเครื่องมือฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคไปฉีดพ่นภายในโรงเรียนเพื่อฆ่าเชื้อโรคหลังจากที่มีข่าวเรื่องการแพร่ระบาดโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆนักเรียนคุณครูและผู้ปกครองถึงแม้ว่ารัฐบาลจะผ่อนปรนเรื่องมาตรการโควิด -19 มากขึ้นแล้วแต่ว่ายังต้องมีมาตรการป้องกันอยู่ค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยโรงเรียนก็ยังมีมาตรการของโรงเรียนที่จะต้องคุมเข้ม เนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยนักเรียนมาเรียนตลอด แล้วก็มีการเข้าออกของท่านผู้ปกครองแล้วก็แขกต่างๆ ดังนั้นเนี่ย ทางโรงเรียนของเราเนี่ยจึงมีการป้องกันโดยมีทางจิตอาสา แล้วก็พี่ๆนะครับมาฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องเรียนแล้วก็บริเวณทั่วไปของโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้มั่นใจว่ามาเรียนด้วยความปลอดภัยครับ